สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกกำลังกันตอนเช้าๆนะครับ ออกกำลังกันในช่วงเช้าๆ สนทนาเรื่องการบ้านการเมือง ไปพร้อมๆกันด้วย กับผมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง และขอแสดงความอาลัย ต่อการจากไป ของพระท่าน สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล อดีตรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตสส จังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย ครับ ด้วยวัยเพียง หกสิบ เจ็ด ปีนะครับ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ปี ท่านเกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ป่วยเป็นมะเร็งตับครับ เป็นมะเร็งตับ เสียชีวิตถึงแก่อนิจกรรม ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว โตวิจักรชัยกุลที่สูญเสีย บุคคลสำคัญในครอบครัวไป ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน ไปสู่สัมปรายภพครับ ไปสู่ภพที่ดี ท่านได้ทำงานทางการเมือง ในที่สุดมาเดินแนวทางประชาธิปไตย ยืนหยัด ในแนวทางประชาชน หัวใจคือประชาชน ครับวิบากกรรมในการดำรงตำแหน่ง ก็เกิดจาก ความขัดแย้งในด้านความคิดทางทางการเมืองของประเทศไทย ที่ มีสองขั้วสองฝ่ายกันอย่างชัดเจน ไล่ล่ากันเอาผิดกัน แม่ นะครับการเมืองของเมืองไทย ความสามัคคีความปรองดอง ถ้ามองผ่านคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ยากจะเกิดขึ้นได้ครับในประเทศไทยของเรา มีการเข่นฆ่ามีการกำจัด กวาดล้าง เพื่อให้ฝ่ายตนชนะอย่างเด็ดขาด ถ้า วิธีเอาชนะกัน ตามระบอบประชาธิปไตยเอาระบบการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ผมเชื่อมั่นว่า ฝ่ายผู้มีอำนาจปกครองปัจจุบัน ยากจะขึ้นไปปกครองบ้านเมืองนะครับ เพราะการเลือกตั้งทีไร ก็แพ้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกครั้ง คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลครับ เป็นสสเชียงใหม่ เรียนหนังสือ ปริญญาตรี มาเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น มาจบคณะวิศวะ วิศวกรรมศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรียนปริญญาโท และปริญญาเอกด้านวิศวกรรมศาสตร์ จบปริญญาเอกด็อกเตอร์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบุคลากร ที่มีคุณภาพ มีคุณค่า ของประเทศไทยนะครับ การจากไปของท่านก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แก่นักการเมืองทั้งหลายทั้งปวง ที่หวังประโยชน์ ส่วนตนกำจัด คู่แข่งทางการเมืองอย่างรุนแรง โดยใช้กระบวนการยุติธรรม นะครับ หรือที่เรียกว่าตุลาการภิวัตน์ มากำจัดฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง ประเทศไทยก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วครับ ขนาดเขา ตามหาความจริง ตั้งแต่กรณี พฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จนป่านนี้ก็ยัง ไม่ทราบว่าใครเป็นฆาตกร เข่นฆ่าพี่น้องประชาชน มันเป็นประเทศกูมีจริงๆครับ ทั้งๆที่ คนที่ร่วมในเหตุการณ์ ดูแลอาวุธยุทโธปกรณ์ดูแลกองกำลังทางทหาร อย่างนี้ก็ลอยหน้าลอยตาอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน พฤษภาปีห้าสามก็เป็นรองผบ.ทบ.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดาเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกเลยครับ แล้วท่านใช้กองกำลังทหารมาปราบพี่น้องประชาชนมาสลาย มากระชับพื้นที่ แล้วเกิดประชาชนตาย ประชาชนไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไร มีอย่างมากก็หนังสติ๊กครับไปสู้กับเฮลิคอปเตอร์ ไปสู้กับอาวุธสงครามมันสู้ได้ที่ไหนล่ะครับ จนป่านนี้ก็จับใครมือใครดมไม่ได้ มันแปลกจริงๆครับ แปลกจริงๆนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะ ตรวจควานหาความจริง อะไรทั้งสิ้นครับ ลอยนวลไปอย่างนั้นก็เห็นประชาชนตายไปก็เป็นเรื่องธรรมดา ลืมไปซะ แฮ่มันพูดง่ายนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุการณ์ต่างๆยังไม่คลี่คลายขยายตัว จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงๆประเทศนี้ปกครองโดยรัฐทหาร ปกครองโดยรัฐ ข้าราชการโดยแท้ครับ เอาความคิดข้าราชการเป็นใหญ่ แน่นอนข้าราชการมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง แต่ว่าข้าราชการก็มีขีดจำกัด ในการกระทำ ในความชำนิชำนาญเป็นอาชีพที่จะต้องรับปฏิบัติตามคำสั่ง ของฝ่ายการเมือง แต่ในนี้ฝ่ายการเมืองดูท่าว่า อย่าถอย ถอยไปแล้วนะครับสอช ต่อต้านโควิด ก็ไม่มีฝ่ายการเมืองเลยนะครับน่าสงสาร ฝ่ายการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มีพรรคภูมิใจไทยก็ไม่มี ไม่มีใครสักคนครับ โอนอำนาจไปให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสียทั้งหมดครับ เป็นการยึดเป็นการรัฐประหารรอบสอง ที่เอาโควิดมาบังหน้านะครับทั้งทั้งที่สถิติการป่วยการล้มเจ็บหรือการเสียชีวิต มันเป็นหลักหน่วยแล้วครับ น่าจะยกเลิกพรกฉุกเฉินนี้ได้แล้ว เพื่อจะฟื้นฟูบำบัด เอาด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยกลับคืนมา เขาบอกว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย แม่ยากมากนะครับที่จะฟื้นขึ้นมาให้เท่ากับปีหกสอง ต้องใช้เวลาเป็นน้อยกว่าสามปีนะครับนักวิชาการบางสำนักว่าอย่างนั้น มันทำมาหากินเป็นปกติไม่ได้ โควิดเนี่ยเขาพอต่อสู้ได้ครับแต่ว่าเรื่องความหิวโหย เรื่องความ ปากท้อง จะอยู่จะกินกันยังไง ลูกจะมีข้าวกินไหมลูกจะไปโรงเรียนได้ไหม ไปแล้วจะเรียนทางสื่อออนไลน์ได้หรือเปล่า โอ้มันเป็นเรื่องที่ New Normal ครับ มันเกิดขึ้นมาใหม่เกือบทั้งหมด เดี๋ยวนี้ฟังข่าว ก็บอกว่าจะ ให้ข้าราชการที่มีตำแหน่งสำคัญสำคัญจำเป็นเกษียณอายุ ราชการเจ็ดสิบปีครับ แม่ ผมคิดว่า <laughs> แล้วคนที่จบมาใหม่ๆจะทำยังไงล่ะครับเขาจะหาการหางานทำอย่างไรเพราะคนแก่ไม่ยอมแก่ไม่ยอมออกไม่ยอมเกษียณ ซึ่งความเป็นจริงห้าสิบห้าปีควรจะไปแล้วครับ หกสิบปีก็พอแล้วแหละ มันเริ่มจาก ศาลนะครับเป็นคนเริ่มต้น ไปซ่อนไว้ในรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็มีสิ่งดี สิ่งไม่ดีคือว่าไปต่ออายุให้ผู้พิพากษา อ้างว่าขาดแคลน ขาดแคลน แต่ว่าเวลาเพิ่มไปเพิ่มส่วน ขาดแคลนรองเท้าแต่ไปเพิ่มหมวกครับ ไปเพิ่มเป็นผู้พิพากษาอาวุโส อะไรทำนองนั้นครับ มาช่วยผู้พิพากษาศาลชั้นต้น แทนที่จะสอบเนติบัณฑิตจบมาเยอะแยะครับ สอบเอาคนมาดำรงตำแหน่ง ทำไมจะสอบไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปเอาไปต่ออายุให้คนแก่ มี การมีงานทำอัยการเขาก็เอาด้วยครับ เดี๋ยวนี้เกษียณอายุก็เจ็ดสิบปีตำแหน่งบริหารมีถึงหกสิบห้าปี เดี๋ยวนี้ก็จะเอาด้วยเอาเจ็ดสิบปีเกษียณ แหมพอแล้วครับผมนี่อายุมากแล้ว หกสิบปีก็ลืมแว่นแล้วครับ ไม่รู้ว่าแว่นตาเดี๋ยวเอาไว้ไหน <laughs> ลืมมือถือออกจากนอกบ้าน วนกลับมาอีกครับ สมองความเฉียบคม ความรวดเร็วมันไม่เหมือนตอนที่มีอายุตอนหนุ่มๆหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยเห็นด้วย ในการที่จะให้ ต่ออายุคนแก่ แม้จะมีความจำเป็นในบางสาขาอาชีพ ไปจนถึงเจ็ดสิบปีครับ ดูสุขภาพเขาด้วยนะครับ เอาคนแก่ครองเมือง <laughs> มันไปไม่ได้แล้วครับ ลูกหลานเรียนจบมาใหม่ๆทุกวันเยอะแยะนะครับจบจากต่างประเทศก็เยอะ ถ้าอยากใช้จริงๆก็ให้เขาใช้มาเป็นครั้งคราว มาช่วยประเทศชาติเป็นครั้งคราวก็ได้ ไม่ใช่ไปต่ออายุเขา จนเจ็ดสิบปีเกษียณอายุ แบกกันไปนะครับ อันนี้จึงขอ ส่งความคิดเห็น ที่จะต้องให้ทบทวนนะไอ้เรื่องเจ็ดสิบปีเนี่ย และเด็กวัยรุ่นคนหนุ่มๆเขาจะมีการมีงานทำกันได้อย่างไร ครับท่านผู้ชมครับ การบินไทยได้ยินข่าวว่าเข้าแผนฟื้นฟูล้มละลายแล้วนะครับ ข่าวแพร่มๆออกมา จะปลดพนักงาน ประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับและจะพักชำระหนี้หลายแสนล้าน เอาแล้วไหมล่ะครับ แสดงว่าหมื่นคนเอาออกก็ได้ไม่มีความจำเป็น เล่นพรรคเล่นพวก เอานะ เปิดใจกว้างๆนะครับ ให้มีการฟื้นฟูการบินไทยตามความเป็นจริง เอาทหารออกไปเอานักการเมืองที่หวังผลประโยชน์จากการบินไทยออกไป เอามืออาชีพ บริหารการบิน มาบริหาร ทำไมจะไม่ได้กำไรครับ เพราะสายการบินสายการบินอื่นเขาได้กำไรแต่สารสายการบินไทยขาดทุนตลอดชีพครับ จึงฝากไว้นะครับ ก็ให้กำลังใจ ทุกผู้ทุกคนครับในสังคม โควิด สิบเก้า ในสังคมเผด็จการซ่อนรูป ในการปกครองครั้งนี้ ครับพรรคพลังประชารัฐก็ฉะกันน่าดูเลยครับเดี๋ยวนี้ <laughs> สี่กุมารได้ยินข่าวว่าจะไปตั้งพรรคสร้างไทย ฮะอยู่ไม่ได้ก็ขับกันออกครับ เพราะว่าท่านรวมการเฉพาะกิจ เขา บอกว่าสี่กุมารเป็นพวกชุบมือเปิบ ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรเลยมาชุบมือเปิบเอาตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญคราวนี้ตัวจริงเขาออกมาแล้ว โดย ผมเองประวิตรวงษ์สุวรรณ จะเข้ามาจัดการเป็นหัวหน้าพรรค <laughs> น่าขำนะครับนั่งตรงไหนหลับตรงนั้นขอให้พรรคสร้างไทยพรรคพลังประชารัฐก็ไปสู่สุคตินะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ